สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านเด้อจ้ามื้อนี้กะพากันคิดอยากพิซซ่าเด้อจ้าเลยซื้อมากินกับหมู่จ้าพี่น้องจ้า
ซันมาเล่นอันนี้เร็ว
สั่งมาถาดน้อยถาดหนึ่งจ้าพี่น้องแล้วก็พากันกิน บักยมแจ่วแล้วก็ตำบักยม มามาเด้อจ้ามากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
ได้
ลองกินเสียกันเลย
เออเป็นไงวะ
สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องท่านเด้อจ้า มื้อนี้กะสิพามากินอ่า <laughs> พามากินพิซซ่าเด้อจ้ามื้อนี้พากันคิดอยากพิซซ่าได้สั่งถาดน้อยมาถาดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มี บักย่อมคือเก่าจ้ะบักย่อม บักย่อมไปเอามาแต่เมื่อวานมาทันเบิดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีแจ่วมามาเด้อจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะไอ้ ปลาโมปลากิกพี่พีแกงนางฟ้าและกับปลาแก้วพี่เอมี่มากินนำกันเด้อจ้ะ อืม
ส้มบ่
ร้อนแห้งไหลไปค่อยๆนั่นห้องแห้งแท้เนาะ
ส้มบ่
น้องน้ำใส่ใส่อภัยเอามาเลยเนาะหรือใส่เบิดเลย
ใส่เลยก็ได้
สั่งพิซซ่าไอ้
น่ะ
double cheese มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวก็สิใส่ซอส สมคักปะ
อันใด
อันนี้
บ่ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบ่เห็นส้ม
อืม
แต่ว่าฮ้อน
มันสมพอดีเนาะ
แต่ว่าฮ้อนท้อง
แสบท้องให้กินขึ้น
เออเมื่อคืนนี่แสบท้องคัก ตำน้ำมันเข้าเครื่อง แจ่วน่ะคือต้องกินกับแจ่วแจ่วบักขามแจ่วหยังคือสิแซ่บ
มาเลยจ้ะ มามาเด้อจ้ะกินน้ำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวขอตอนนี้ก่อน
อีกแล้วบ่ ไม่มีอีกแล้วเด้
ปั่นวิวให้เขา
ปั่นวิวเลย
ยี่สิบล้านก็ย้อนเฮาเนี่ย
อืม
ชีสยืดได้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ
น้ำลายแตก อร่อย
จับจ้ะกินปะ
อืม
เอ้าเห็ดหลุด
ไม่หิวเลยไม่กิน
ว่าอยู่มันคือบ่ได้
แบบนี้พอดีอ่ะ มันถึงที่ถือกูเราสองตอนมันถือบอ เลี่ยนค่ะ
กินนี่ละ
มาจ้ะไม่กินบังยม
อันแม่มาเฮ็ดงาน
ตำบักยม
หากินเขา
ตำบักยม
เออแบ่งบักโยมให้เพิ่น
แซ่บ
เพื่อนเอาปะ
กินปะ
ใช่ไหมพากันเฮ็ดงานพากันกินข้าว
แม่บ้านมาจอบ
สิบ่แสบท้องบ่วะ
เข้ากันคักคักพิซซ่ากับมันบังยม เจียวปลาแดก
ขี้เปล่า
อืมไหม
แบบ
จู่อะค่ะข้างล่าง
มอยอยากกินน้ำ
เด้น้ำโคกนี่
ออกไปซื้อง่ายกว่าไหมหรือจะให้กูสั่งอีก ร้านเพื่อน
เออ
ร้านเพื่อน
แถมน้ำโค้กอันมาจ้ะ
จ๋า
ป้าไปใส่
ยังบ่ได้ออกมาเลย
ไม่ใส่ละ
มันแม่เพิ่นไปส่งประมาณแปดโมงบ่
กุญแจรถกูอยู่ใส่
เพราะว่าน้ำได้ยินเสียงเปิดประตูช่วงนี้แหละ จ้ะ
เอากุญแจรถกูก่อน
ไปใส่
แล้วซื้อน้ำปั่น มันอย่าไปซื้อน้ำปั่น
แซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้ะ มามาเด้อจ้ะไม่กินพิซซ่าน้ำน้องท่านเด้อจ้ะ
เอาข้าวปั้นเนี่ย
เอาอย่าง
ระวังสิพากันเป็นนางอัน
เอาข้าวปั้นจ่ายเงินให้ได้เดี๋ยวเอาเงินให้
หาซื้อน้ำปั่นจ้ะ
พี่ตาลมึงหากุญแจรถซอยกูแม่
หวานหน่อยเด้อ
บ่มีว่ะอันเขียวๆอยู่ใส่เมื่อทุกคนเห็นบ่
เอาอยู่ปะ
หายังก่อน
เห็นไดโนเสาร์เขียวป่ะ
ไม่อยู่ข้างบน อยู่บนโต๊ะอหย่างคือบักบักยมกับ พิซซ่า
คือผมงงกับพิซซ่า
เออ ไป
อะไรคือความเข้ากัน
พาไปกิน
บักบักย่อมกะยาพิซซ่ากะยา
มึงขับเอาเลยกูจะพาไปนี่เอ้า ไป
เอาอยู่ปะ แกเผ็ด กินแล้วก็แค่น
กินสองตอนอิ่มด้วยเนี่ย
อืม
เพิ่งเข้าไปกินตอนนั้นมา
กินสายไปเย็น
บ่เบิด
เอาใส่ใส่ซอสอีก
อือหือ
โอ้ยเบิ่งดู ในมือมีขอบขวดเลย
ท่านบอกมีผักอับลง
น่าสงสารเนาะคนบ่มีลูก
ไม่ได้ไปไกลโดนนะ
บ่กล้าไปแล้วเนาะ
อยู่นครพนมกับติดคนหนึ่งเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าใครแต่ว่าพวกน้องท่านไม่ได้ออกไปใส่แต่แล้วก็ไม่ได้ไปเรียน เรียนอยู่ห้องเอา
อีกอีก หนึ่งคน หก อ้า
จบปะ เมื่อคืนกินเมื่อท้องกัน
ห้อนท้อง
ท้องท้องเลย
อ่าน้ำลายไหล
ห้องทองยังวะ
เรากินยังห้องท้องไว้เขากัน
นี่เด้นี่ห้องทองวะนี่
มันกรอบเลย
อืม
นี่ ยังบ่เบิดได้นี่ กินบ่เบิดจักเทื่อยายสมบัติน้ำหนอง
มามาได้จ้ะบัดนี้ บักโยมต่อ น้ำโคกสาดีดิ แสดงว่าโคกไหม มามาเด้อจ้ะปลาโบมากินนั่นบักโยมน้ำนองท่านเด้อจ้ะเห็นว่าอยาก
กินกินแบบนี้มันเข้ากว่าไหม
นี่จ้ะเจียวนะ แบบนี้นะบ่
อืม
สุดยอดเด้อจ้ะ โอ้
คนไหมคนไหม ไม่อันนี้ อืม ดีปะ
ในมัน แต่ว่าหน่วยใหญ่ก็บ่ค่อยสมเลยเลยบ่สมเนาะ
อืม
หน่วยใหญ่ๆ ระบบขับถ่ายเขาต้องเป็นยังไงกินปานนี้ก็บ่ถ่ายบ่หยังหรอก
ลำไส้ย่อยยาก
ลำไส้ย่อยยากเนาะ
อืม จู่ๆนะ
แต่สำหรับคลิปนี้น้องท่านก็ต้อง ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุกยอดการติดตามเอ่อฝากติดตามช่องน้องท่านพาทวนในเด้อจ้าขอบคุณจ้า
อ่า จบ